ข่าวดีสำหรับ FC นตีมีดเดินป่าครับ มาแล้วครับที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ ตัวนี้ครับมีดเหน็บปลายบัวครับ หรือว่ามีดเหน็บเลหวังครับ ผลงานของช่างยันนะครับ จากราคา 400 บาทครับ สมัยก่อนก็ขาย 400 นะครับ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลดราคามา 350 บาท ก็น่าจะเป็นปีที่แล้วแล้วนะครับ ปีที่แล้วนะ ราคา 310 บาท แล้วช่วงต้นปีขึ้นมาเนี่ย ปรับราคามา 400 บาทเท่าเดิมนะ ปรับราคา 400 บาทเท่าเดิม แต่วันนี้ครับ หน้าฝนครับนะ หน้าฝนกันยาตุลาครับ กันยานี่ก็คือ อดอยากอดกั้นนะครับ ตุลาก็ตกทุกข์ได้ยาก เป็นไปตามภาษาของคนโบราณเขาบอกว่าเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ผู้ผลิตมีดนะครับ ก็ลดราคาให้นาตีลงมานาตีก็ต้องลดราคาลงมาตามที่เขาลดมาให้ครับ จะไม่กินกำไรเกินราคานะครับ เขาลดราคาลงมาเหลือ 350 บาทนะครับ จาก 400 บาทนะครับ นี่เลยครับ สุดท้ายกลับมาราคาเดิมจนได้ครับ หวังว่า คงจะไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับ คงจะไม่ขึ้นอีกแล้ว คงจะขายราคานี้ตลอดไปเลยนะครับ 350 บาทนะ เป็นมีดเหน็บปลายบัวหรือเลหวังครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำ ผลงานของช่างยันแหนบแท้ มีโลโก้ตอกไว้ตรงนี้ครับ ที่ใบมีดยันแหนบแท้นะครับ เพื่อนๆซื้อไปแล้วก็สามารถสังเกตดูกันได้นะ เป็นตัวตอกแบบโบราณอยู่เลยนะครับ ตัวตอกแข็งๆที่เวลาเหล็กร้อนๆแล้วก็เอาจ้ำมาตรงนี้แล้วก็ค้อนทุบปั๊บเข้าไป เหล็กมันก็จะยุบลงไปนะครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ 11.8 นิ้วครับ บวกลบนะ 11.8 นิ้วบวกลบ บางเล่มก็จะอยู่ที่ 11.7 บางเล่มก็อยู่ที่ 11.9 นะครับ ความกว้างครับอยู่ที่ 2.4 นิ้ว สันมีดหนา 6.5 มิลครับ เกือบเกือบ7 อีกนิดเดียวจะเกือบเกือบ7ครับ สันหนามากดูครับ ตัวนี้ใช้งานลุยได้ทั่วไปเลยนะครับ งานหนักงานเบาได้สบายมาก แล้วดูปลายมีดเขาเหมือนกับดอกบัวเห็นไหมครับ ด้านหลัง จริงๆเหมือนมีดม้งด้วยนะครับเนี่ย หลังมันจะ drop ลงมาปลายจะเชิดขึ้นมา เลยทำให้เหมือนดอกบัว สามารถขุดดินได้ ตัดหน่อไม้ได้นะครับ พวกนี้เวลาเราแซะฐานหน่อไม้โคนหน่อไม้อะหน่อเนี่ยเวลาเรา จะหักหน่อใช่ไหมครับ เราก็จะเสียดายส่วนที่อยู่ใต้ดิน ส่วนนั้นยังกินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขุดขุดคุยคุยลงไปหน่อยนึง แล้วก็ตัวนี้ครับเสียบเข้าไปที่ฐานที่โคนหน่อซึบนะเสียบเสร็จปุ๊บแล้วก็บิดมือไปด้านหน้า ปรับ ปรับ ตัดด้านล่าง นี่ฉุกเฉินขุดหนอขุดเห็ดได้นะ นี่350 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆนะเป็นมีดอเนกประสงค์ เพื่อนๆสนใจ add ไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้นะครับ มีรายละเอียดอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้พูดอ้อด้ามจะเป็นไม้เนื้อแข็งทั่วไปมันรวมๆกันมานะครับ จะมียี่ปัวเอ้ยไม่ใช่ยี่ปัวจะมีช่างเขากลึงมาแล้วทำส่งมาเป็นลังเป็นลังเลยนะครับ ต้นทุนจริงๆเนี่ยไม่กี่บาทนะ คือมันจะมียี่ปัวคนกลางอีกทีหนึ่ง ช่างกลึงด้ามส่งให้ยี่ปัว ก็คือพ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลางยี่ปัวคนนี้ก็มาขายให้ช่างมีดอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะกินกำไรส่วนต่างนะ นี่ ใส่ด้ามด้วยคลั่งปลอกคอกันวไน สนใจ add ไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้เลยนะครับราคา300 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ